โอ้โห ชัดเจนนะฮะ ชัดเจน นะพีระพันธุ์ก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาแถลงร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะเขาแค่ว่า อ่า มาย้ำจุดยืนนะครับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลได้ เพราะก้าวไกลเนี่ยมี แนวคิดที่ไม่สามารถร่วมกันได้ นะครับ เออแล้วก็ไม่สามารถให้ก้าวไกลมีอำนาจมากไปกว่านี้ถ้ามีอำนาจมากไปกว่านี้เนี่ย นะครับประเทศชาติจะ โอ้โหหนักเลยแหละ ทางชลน่านเขาก็บอกว่าต้องอยู่กับความจริงให้ได้นะครับต้องอยู่กับความจริงให้ได้ เออ แม่จูบปากกันแม่หวานเจี๊ยบนะครับ หวานโอ้เธอหวานเจี๊ยบเลย <laughs> งานนี้ครับ เคยเห็นฉากจูมพิษกันไหมแม่ ดูดดื่มกันเลยครับจูมพิษกันดูดดื่มเลย จูบปากกัน นะ เหลืออีกนิดเดียวแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวก็จะเข้าไปเข้าห้องหอแล้ว ตอนนี้แค่จูบปากกันก่อน <laughs> พูดจะเห็นภาพ ตอนนี้แค่เป็นแฟนจูบปากกัน เดี๋ยวจะเข้าไปเรือนหอแล้วไปสบไปผสมพันธุ์ร่วมหอรวมโรงกัน จะไปสบะแหมกันแล้ว นะครับก้าวไกลก็เตรียมโดนเขี่ยโดนทิ้ง ไปเป็นฝ่ายค้าน เผลอๆอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านด้วยซ้ำเพราะโดนยุบพรรค ฝ่ายค้านอาจจะมีแค่พรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียว นะฮะแล้วเสียงก็อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มอีกหลังจากยุบพรรค นะ ยุบพรรคของ ก้าวไกลเนี่ยนะครับ เพราะเรื่องมันไปถึงศาลถึงอะไรแล้วแต่เรื่องคดียุบพรรคของ เพื่อไทยเนี่ยมันยังไม่ไปถึงไหนเลยเห็นไหม เออทำไมมันต่างกันจังเลย <laughs> นะทำไมไม่เห็นมีเรื่องไปถึงศาลถึงเสริญอะไรไม่มีใช่ไหม อืม เนี่ย นะครับถ้ายุบพรรคปุ๊บรับรองฮะ คะแนนมันก็จะเขาเรียกว่ากระจายออกลดหลั่นลดหลั่นกันไป หมอวรงค์อาจจะได้เข้าสภา เป็นอีกหนึ่งเสียงเป็นอีกหนึ่งพลังที่จะช่วยในการ ขับเคลื่อนประเทศ ต่อสู้กับไอ้พวกคณะราษฎร นะ รับรองความวุ่นวายแต่ถามว่าม็อบมันจะเยอะไหมม็อบมันก็จะมาประท้วงกับ รัฐบาลเพื่อไทยเหรอมันก็ไม่เยอะฮะ เพราะว่าขาดอะไรครับขาด สายป่านเสื้อแดง คนเสื้อแดงก็จะไม่มาชุมนุม อ้าวมันก็อาจจะมีมาชุมนุมบ้างแหละ หย่อมหย่อมแยมแยม แต่ถามว่าจะเป็น โอ้โหมากันเยอะแยะไหมไม่ครับเพราะว่าอะไรแกนนำมันไม่มี แกนนำอย่างไอ้เต้นอย่างเงี้ย ไอ้เต้นมันจะมาชุมนุมขับไล่เหรอ ไม่มี นะก็เหลือแต่แกนนำส้มนั่นแหละ ซึ่งแกนนำส้มก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ นะฮะเพราะว่ามันก็มาชุมนุม แป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วมันก็กลับ ทนแรงทนดอดทนแดดทนฝนไม่ได้ได้ไม่นาน ซึ่งตอนนี้ก็มีการจัดตั้งม็อบแล้วนะม็อบธรรมศาสตร์ เออ จะมาขับไล่ไดโนเสาร์ <laughs> หารู้ไหมว่า นะตอนนี้ไดโนเสาร์เนี่ยนะครับ จะกัดตัวเงินตัวทองแล้ว เออนะครับก็ชัดเจนนะฮะว่าก้าวไกลต้องไปเป็น ฝ่ายนั่นแหละฝ่ายค้านกับประชาธิปัตย์อันนี้น่าจะออกอย่างนี้แล้วแหละ เพราะว่าเขาคงไม่ สามารถอยู่ร่วมกับ ใครได้ นะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ